วิธีเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้กับ Inverter P33 และ P50 โมเดลใหม่นะครับ ปี 2023 ขั้นแรกครับ เราเสียบ Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ และเรากดที่ตัว Wi-Fi หนึ่งครั้งนะครับ ที่ปุ่มหนึ่งครั้งเพื่อเปิด Wi-Fi ไฟสีเขียวจะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรากดปุ่มเดิมนะครับ ค้าง 5 วินาที 1 2 3 4 5 แล้วปล่อยครับผม จะขึ้นไฟสีแดงหนึ่งครั้งแล้วก็ดับไปนะฮะ และหลังจากนั้นให้เราไปที่มือถือนะครับ เลือก Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ครับ แล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ชื่อว่า HF นะครับ ตัวนี้ครับ HF LPT 270 นะ เชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Chrome นะครับ Chrome ครับผม ตัวนี้นะครับ และให้เราพิมพ์ไปที่ 10.10.100 นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้อีกครั้งหนึ่ง 10.10.100.254 แล้วกดไปครับผม เขาจะให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้แอดมินรหัสผ่านก็แอดมินเหมือนกันนะครับ แล้วกดลงชื่อเข้าใช้ครับ เราจะเข้าหน้าตัว Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว นี่คือหน้าของเจ้าตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ดูด้านขวาบนจะมีคำว่า English นะครับ กด English ก่อน และด้านซ้ายก็จะมีให้เลือก Work Mode Selection Mode นะครับ ให้เราเลือกเป็น STA นะครับ เลือก STA เสร็จแล้ว ให้กดคำว่าสแกนครับผม กดสแกนนะครับ และเลือก Wi-Fi ที่เราจะใช้นะครับ ผมเลือก RAM PHI RAM นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ตกลงครับผม ใส่รหัสผ่านนะครับ P ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกดคำว่า Save ด้านขวาล่างครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อ Work Mode นะครับ ใน Work Mode เนี่ยจะมีให้เลือก AP Mode กับ STA Mode นะครับ ให้เลือกอันล่างแล้วกด Save ครับ แล้วระหว่างนี้กดคำว่า Restart ทีหนึ่งครับผม Restart แล้วกดโอเคครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ ให้ตัว Wi-Fi นะครับ Restart หนึ่งครั้ง เมื่อติดขึ้นมาแล้วนะครับ Wi-Fi จะขึ้นสีเขียวค้าง แบบนี้คือพร้อมใช้งานและใช้งานได้แล้ว นะฮะ และให้เรานะครับทำการ สแกน QR code ด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะดู ออนไลน์ นะครับ ค่าไฟต่างๆนะครับ โดยเข้าแอป PSI Energy ครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ เลือกสแกนด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ และนำไปสแกนด้านข้างครับ จะมี QR code ให้สแกนอยู่ครับตรงนี้